มาทำเมนูอร่อยต้มมะระกระดูกหมูกันค่ะ มะระอร่อยมากๆเสน่ห์เขาคือความขม แต่ก่อนที่เราจะนำมาทำเมนูนี้ เราจะต้องนำมะระมาคายขมก่อน วิธีการคายขมก็ง่ายๆค่ะ เมนูนี้เราจะทำน้ำใสๆ เพราะฉะนั้นเราจะนำมะระในมาลวกในน้ำเดือดจัด ระหว่างลวกมะระแม่นันทำน้ำซุปกระดูกหมูไว้นะคะ จะเห็นเลยว่าน้ำใสกิ๊กเลยนะ วิธีการทำน้ำสต๊อกให้ใสๆแม่นันเคยบอกไว้แล้วนะมะระพอเราลวกได้ที่แล้วก็จะออกใสๆแบบนี้นะเขาจะสีเขียวสวยขึ้นมาเลย เราตักลงมาใส่ในหม้อน้ำซุปกระดูกหมูเลยใส่ลงมาให้หมดเลยค่ะโอ้โหสวยมากน้ำสวยมากเลย เราค่อยๆเคาะสะเด็ดน้ำเขาแล้วก็ใส่ลงมาในหม้อน้ำซุปกระดูกหมูจนหมดเลยปิดฝารอน้ำซุปเดือดอีกครั้งแล้วเราปรุงนะด้วยน้ำตาลเกลือพริกไทยมากหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันจะเห็นว่ามีรากผักชีใส่ลงไปด้วยชีหอมอร่อยฉันใช้กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนเนี่ยค่ะคือจะเคี้ยวได้ทั้งชิ้นเลย จากนั้นเราใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงแม่นันชอบใส่พริกแล้วหลังๆเพราะมีความรู้สึกว่าเขาเพิ่มสีสันแล้วก็มีความเผ็ดน้อยๆเมื่อปรุงเรียบร้อยเราปรับไฟอ่อนสุดเลยนะแล้วเราจะตุ๋นเข้าไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีจนกว่ากระดูกอ่อนๆก็จะนุ่มมะระนุ่มได้ที่เลยนะเมื่อได้เวลาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าน้ำซุปใสกิ๊กเลยหอมพริกไทยดำที่แม่นันคั่วแล้วก็นำมาบดเองด้วยจากนั้นเรามาใส่ตัววุ้นเส้นกันค่ะเมนูนี้ต้องมีวุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นต้องแช่น้ำสักสิบนาทีนะไม่ต้องใส่เยอะใส่พอประมาณเดี๋ยวหมดแล้วเราค่อยเติมใหม่ได้และปิดท้ายด้วยผักชีเราก็จะได้ต้มมะระโคกวยปูไปกุกแสนอร่อยไม่ผ่านคืนนะแป๊บเดียวหมดเลยหนุ่มๆชอบมากโดยเฉพาะอาตั่วตี๋โซ้ยตี๋เออเด็กบ้านนี้ชอบกินมะระชอบกินอะไรขมๆบอกว่าก็มันขมนิดเดียวอะขมไม่มากเลยมามีแล้วมันก็อร่อยมากๆพอบอกว่ามีเมนูนี้โอ้โหไม่ยอมไปไหนกันเลยอะตักราดข้าวอร่อยมากๆแล้วซุปข้าวหอมพริกไทยเราใส่รากผักชีลงไปด้วยมันก็จะยิ่งเพิ่มความหอมเข้าไปใหญ่เลยนะคะใส่พริกนิดนึงใส่พริกนิดนึงมันเป็นตกแต่งสีให้สวยงามแล้วก็มีความเผ็ดเล็กน้อยด้วยมาทำต้มมะระปูโคกวยนะคะโคกวยปูไปกุกนะมะระน้ำใสๆแบบนี้ที่การปรุงง่ายนิดเดียวนะคะไม่ต้องใส่ซอสน้ำมันหอยไม่ต้องใส่อะไรที่มันหนักๆแค่มีน้ำตาลเกลือพริกไทยมากหน่อยและซีอิ๊วขาวเหยาะน้ำมันงาลงไปเล็กน้อยเท่านี้เราก็จะได้หม้อนี้มะระต้มกระดูกหมูที่แสนอร่อยแล้วก็น้ำใสกิ๊กเลยวิธีการทำอ่ะทริคมีง่ายๆถ้าทำเมนูหนักเช่นน้ำเขาจะออกข้นๆเป็นน้ำขลุกขลิกเหมือนกับเอามะระมาต้มกับผักกาดดองเปรี้ยวอันนั้นเราต้องใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปด้วยแต่ถ้าเป็นเมนูน้ำใสๆเราไม่ต้องแค่มีซีอิ๊วขาวก็พอแล้วนะคะโอ้โหอร่อยอร่อยหม้อนี้อร่อยจริงๆชวนทุกท่านที่รักการทำอาหารมาทำอาหารจีนแต้จิ๋วจีนแต้จิ๋วเราอร่อยอร่อยมากๆเลยแม่นันพยายามจะนำมาแบ่งปันเรื่อยๆค่ะ